เปิดเข้ามาบางคนนั่งเข้ามาไอ้บอลเลยไอ้บอลสู้หน่อยพ่อบอกว่าพ่อบอกว่าพายให้ดีพายให้ดีบอลสู้กันหน่อยสู้กันหน่อยบอลบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วพ่อผมเหนื่อยผมเหนื่อยแต่บอลยังสู้อยู่บอลอัดอัดเข้ามาบอลจะอัดเข้ามาจะทันไม่ทันเดี๋ยวก็รู้
ว่าจะทันไม่ทันแก้วมณีรัตน์เราเป็นน้องใหม่ดูที่ว่าตำรวจใหม่ๆก็อยู่ในมือในในในหลังเรือแล้วเอาแล้วทีนี้รวมด้วยช่วยกันก็ขอให้มาทั้งโรงพักลงมาขับเลยเอาทีนี้ดูเฟซบุ๊กดูทางบ้านเป็นกำลังใจให้ลูกหลานมณีสายชนนะครับวัดบางไผ่แก้วมณีรัตน์ในนามของแก้วมณีรัตน์ดูที่ว่าสิ่งสิ่งลำดับมาสอนน้องสอนลูกสอนหลานเราจะมาเจอกันที่วัดทางหลวงจังหวัดพิจิตรสิงห์ลำดับเที่ยวนี้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
ว่าแล้วในเที่ยวนี้ศึกสายเลือดพิจิตรเจอพิจิตรเมื่อแรกๆแล้วถอยตีถอยเอาสายแล้วไว้ต่างฝ่ายต่างทุบต่างฝ่ายต่างกันต่างฝ่ายต่างดึงยาวสาวลึกดึงยาวสาวลึกแล้วก็ไหล ไหลเข้า
เส้นไป
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือร่องน้ำแดงครับสิงห์ลำนังพรพระเจ้าเสือเป็นเรือชนะสิงห์ลำนังพรพระเจ้าเสือเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ใครต่อสู้